พระองค์เท่านั้นเป็นคําตอบคิดจักไสสว่างจะเป็นคิดจักสุขภาพดีมีส่วนหลับไส้ตามของพระราชทานและด้วยความซื่อบานพระองค์เท่านั้นเป็นคําตอบเรื่องที่เราจะล้มกันในวันนี้หรือหรือฟังกันในวันนี้คือพระองค์เท่านั้นเป็นคําตอบพระองค์เท่านั้นเป็นคําตอบคิดจักไสสว่างจะเป็นคิดจักสุขภาพดีมีส่วนหลับไส้ ตามของพระราชทานและด้วยความซื่อบานที่จะมีส่วนในการรับใช้ทั่วประเทศเนี่ยพระองค์เท่านั้นเป็นคำตอบหรือพระเจ้าเท่านั้นเป็นคำตอบพัมพีสุภาษิตบทสาเอสขอสามสิบสามเอดความเข้าจใจความสลาดรักแหลแมปัญญาก็มีข่าข้าพระเจ้า ยาเตวตอสูบเขาแม้ว่ามีปูมมากที่ยังเม็สกรดแต่พระเจ้ายาเวเป็นผู้หให้ยสสนาสำนวนพภาษาของ NIV ไอว่าเจิงซีเพื่อขับพระเจ้าจะเพื่อว่าพี่น้องจะพบขาดหายไปในความหมายของพัมพีสำนวน NIV ไว่าเจังซีบ่มีสติปัญญาหรือความสลาดลักแหลมหรือแผนงานใดๆ ีต่อต้านพระประสงค์ของพระเจ้าได้อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งอันนี้ข้อที่31มันข้อที่30เมื่อกี้นี่ข้อที่31แม้นว่าฝูงม้าเตรียมเฮ็ดซักกด็ดีแต่เม้นพระเจ้ายาเวเป็นผูใ้ให้ไสสนะนี่คือสำนวนของ n i ็นเนอะเอาละไปอีกสบับหนึ่งเพราะมื่อนี้จะเทศนาสองสบับเท่านั้น อีกสบับหนึ่งแมนเยเรมียาบทที่เก้าข้อที่สามสี่อ้าวเยเรมียามาถ้าพี่น้องมีพันธีเปิดเอาถ้าบ่มีฟังเอาเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าข้าพเจ้าได้เขียนสบับปะ NIV ไว้นี่เยเรมียาบทที่เก้าข้อที่สามสี่ใบจังสี่องค์พระบุญเจ้าตัดว่าคนสลาดย้าวดสติปัญญาของตน คนเข้มแข็งยาอวดภาระกำลังของตนเองคนหังมีฟังเดอ้อคนหังมีย่าอวดทรัพย์สมบัติของตนแต่ให้ผู้ที่อวดจงอวดเรื่องนี้คือให้เขาเข้าใจคือเขาเข้าใจผู้จักเฮาผู้ว่าเฮาคือพระเจ้ายาเว ผู้แสดงความฮักมั่นคงเฮากระทำสิ่งเทียงธรรมและสิ่งถูกต้องถึงแผ่นดินโลกแม้นสิ่งเหล่านี้แหละเพราะเฮาได้ยินกับสิ่งเหล่านี้พระเจ้ายาเวตจังซีเยเลมีบอกว่าพระเจ้ายาเวตจังซีเฮาจะพูดความจากไงกาักนพระเจ้าพระบิดาครับผมพำพีทุกตอนนะครับการทรงบันดลใจจากพระเจ้า เป็นประโยชน์ในการสอนการการตักเตือนว่ากาวการปรับปรุงแก้ไขคนอดีพร้อมการอบรมในทางสอบรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะจัดเตรียมไว้พร้อมสาหรับการดีทุกอย่างฝ้าเลดินจะรวมพ้นไปแต่ถอยคําของพงศ์เจ้าพูนหายไปจากเถื่อขอพงศ์รงสอนผู้ข้าพงศ์ขอพงศ์แนวแนะนาแนวทางของผูข้าพงศ์ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นไปตามพระประสงค์ของพงค์เป็นไปตามถอยคําของพงค์จึงสรรเสริญและขอบคุณพงค์ในพนามพระเยซูเจ้า อาเมนข้อข้อของบทเทศในวันนี้ก็คือพระองค์เท่านั้นเป็นคําตอบคิดจักใไสสว่างมินิมิตใหญ่แต่คิดจักรสสว่างจะก้าวไปสู่ความสําเร็จของินิมินนั้นคือพระองค์เท่านั้นเป็นคำตอบเพราะเมื่อนี้เรต้องไปขึ้นอย่างไรขึ้นแต่คำเดียวเท่านั้นพระองค์เท่านั้นเป็นคำตอบเอาพร้อมกันสองสามไป เดี๋ยวลงละเทศนาเศ้าละหยุดละพอวันนี้เท่านั้นข้าพเจ้าจะเ่บนขับเดียวนี้เท่านั้นพี่น้องในพัะพีเขาจะพบว่าเขาพบอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าบอกเขาแนะนำเขาเนี่ยพเพิงพาพระเจ้าในทุกเรื่องพระเจ้ากับพระเอกคำของพระเจ้า,จาบ่งบอกให้เขาผู้ทีเสือเนี่ยต้องเพิงพาพระองค์ตลอดเวลาเพระเาะนี่คือวิถีชีวิต แห่งความเสื่อของคนที่ยำเก่งพระเจ้าถ้อยคำสองข้อที่เอามาอ่านมื้อเนี่ยเป็นถ้อยคำสำหรับผู้ที่ยำเก่งพระเจ้าหรือหน่วยงานของพระเจ้าหรือเราลับสายพระเจ้าทีมงานลับสายพระเจ้าพี่น้องสิคุยคุ้นเคยคำนี้ดิบุ๊คหัวไผ่คุ้นเคยบอกเขาไวค่วมแน่นอนคือควมบ่แน่นอนพี่น้องคุ้นเคยคำนี้ปะควมแน่นอนคือควมบ่แน่นอน เป็นอย่างคนจึงจะบัญญัติสักคำนี้ขึ้นมาพี่น้องพี่น้องลองสะท้อนให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจคำนี้ลองเบิ่งความแน่นอนคือความบ่แน่นอนสีใด๋ก็ตามที่มนุษย์คิดว่ามั่นคงแล้วดีเลิกแล้วเปิด เป็นบทเรียนง่ายเป็นบทเรียนตามพระคำของพระเจ้าบอกเขาแหละสอนเขาเลยแหละเนาะบทเรียนที่หนึ่งเนาะมีบางคนบทเรียนที่หนึ่งนะโละแมกหนึ่งเขาควสามารถประกาศได้ว่าแผนงานที่ดของเขาน,นาั้นจะนำสุขภาพดีอย่างนี้นะที่จากคำสุภาษิตได้บอกเขาแล้วว่าแผน ก็สามารถไหววางใจใน strategic plan ของเขาหรือแผนงานยุทธศาสตร์ของเขาบอกเพราอนคิดจักส่สวา่างทั้งหลายแม่เขาจะมีแผนงานที่ดีแม้เขาจะมีนิมิตที่ยิ่งใหญ่แม้เขาจะมีขั้นตอนที่วางแผนไว้ตามที่ผู้ปกครองบอกมีหนึ่งคิดจักใหญ่มีสิบคิดจักน้อย มีร้อยผู้นำทีมีประสิทธิภาพมีพันสมาชิกทีถวายโัรรับใช้พระเจ้าอย่างจริงจังแต่ถึงป่านนั้นเขาก็จะประสบความสำเร็จพระคัมภีร์บอแต่ความสำเร็จของเขาอยู่ที่บบอยู่ที่การเพ่งพาพระเจ้าฮาเลลูยาเพื่อนวันนี้เป็นเป็นเป็น,เป,นเป็นบทเรียนที่สอนใจเขาเป็นบทเรียนที่เตือนเขา แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่คิดจก่งได้สำมไหมียุทธศาสตร์สำมไหรแม้ว่าอาจารย์ดาวิดจะพูดเข้าพูดออกในองค์การที่เคยวางแผนไว้ในระดับโลกสำมไตเขากับบุริสิท์ที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเขาประสาจากไผพระเจ้าเพราะนั้นคำตอบก็คือพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องใสสว่างพระเจ้าเท่านั้นพระเจา้จาเท่านั้นที่จะให้ใสสว่าง ประสบความสําเร็จในนินมิตท,ที่ตัวเองได้ถือเอื้อนเหตุเปาโลว่าจึงสิพระเจ้าผู้เริ่มต้นการดีในชีวิตของเขาเลยจะก,กระทําให้สําเร็จไเป็นผู้เริ่มต้นพระเจ้าไเป็นผู้ให้ขีจักไซสสว่างได้ตึกนี้ไพให้ขีจักไซสสว่างได้ดินนี้พระเจ้าเปาโลจึงบอกว่าพระเจ้าผู้เริ่มต้นการดีในชีวิตของทานพระองค์จะเหตุให้สําเร็จ เริ่มต้นกับทูทีพระเจ้าสิ้นสุดกับยูที่พระเจ้าพเพือ่อนเขาไมบอกพี่น้องเลยว่ยเาเฮาพึงพาพระเจ้าคิดจักรเสสว่างพึงพาพระเจ้าเขาไม่ได้พึงพาเขาไม่ได้ประกาศว่าแผนงานที่ดีของเขาเนี่ยจะนำเขาไปสู่ความสำเร็จแต่เฮามั่นใจว่าพระเจ้าของเขาผู้นำหน้าเฮาเนี่ยจะนำเขาไปสู่ความสำเร็จฮาเลลูยา เพราะว่า <compute> ผ <noise> <Display> ู้ที <world> so on, no ่จะเหตุในเขาสำเร็จนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่กว่าเป้าหมายฮาเลยลูยาคือพระเจ้าเองไหมแ่แผนงานยังเป็นขอเลยเจอได้ะคิดจักใช้สว่างแผนงานยังเป็นจะไปใช้สว่างยู่ได้มนบอกว่าพระเจ้าสิโยนแผนมาแต่สวรรค์ในเขาเนาะเพราะว่าพระองค์บอกว่าพระองค์จะประทานความสำเร็จเนี่ยเฮ้าพี่น้องอยากมีมีเข่าเต็มเล่าหรือที่ดาเหตุนา เพราะว่าพระเจ้าจะอวยพรนะพี่น้องให้เกิดผลและมีข่าวเต็มรอบขันาบอากเขาบอกเขาอยากมีข่าวเต็มรอบปีหนา้าเขาอยากมีข่าวเต็มรอบโบเห็นนะเฮ้ยหมดแตกกับโมีบ่ต้องบอกว่าเต็มรอบนะสองกระบุ่มก็ยังบ่มีนะเพราะว่าแผนงานผิดของมนุษย์อ่ะแมโลแมนที่สองจากเยเรมีข้าพเจ้าสรุปอย่างนี้สิ่งที่เอามีอยู่บบประกันถึงความปลอดภัยของชีวิตเขาสิ่งที่เอามีอยู่เนี่ย บขได้ประกันความปลอดภัยของชีวิตเฮาแต่แท้ที่จริงความจําเป็นของเฮาที่สุดคือไผคือพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นทุกอย่างพระเจ้าเป็นทุกอย่างของเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ได้บอกว่าโอ้เขาคนขวยหางมีแล้วความหางมีนี่แหละจะใ้เฮาเนี่ปลอดภัยในชีวิตเนี่ยฮะ้อเ้อ ข้มพีว่าอย่างไรสำนวนพมพี่าอย่าให้คนเหนียงคนสลาดอวดสติปัญญาของเขาคนสลาดไ่ให้อวดปัญญาความพี่าอย่าให้คนแข็งแห่งอวดอ้างกำลังของเขาอย่าให้คนหางมีอวดอ้างกระเป๋าเขาเพราะส่วนใหญ่คนมีอย่างมักจะอวดอ้าง่าสิ่งเหล่านั้นคือความมั่นคงของชีวิตของเขา มันมาอวดแม่รู้แมนสติปัญญามีน่อยก็อวดนะเดี๋ยวนะ่ะเพราะมันมีไนอวดมีบางคนบอกอาจารย์มันก็ถืกเลยด,ยดยิเขาก็อวดในสิ่งที่เขามีมันก็ถืกแล้วถืกมันก็บม่มีอย่างพิษแต่อย่าไว้วางใจในสติปัญญาที่เามีหรือกําลังที่เามีหรือแมนพาวเวอร์ที่กิจจกซสว่างมีอยู่ บ่มีทางสิจะล่มจม,มพมพีเตือนเขาว่าอย่าให้ไสสว่างที่มีคนจำนวนหลองหลายคิดว่าตัวเองปลอดภัยอย่าคิดว่าเขามีผู้ที่มีสติปัญญาจะเห็ุปลอดภัยเพราะพระคมพี์บ้ได้สอนเขาแบบนั้นเนวทางของพมพีไปไหนแต่ให้ผู้ที่อวดจงอวดสิเหล่านี้ อวดเนี่อวดว่าเฮาหูห้พระเจ้าของเฮาเลลูยาหู้ว่าพระเจ้าของเฮายิ่งไงพระเจ้าของเฮาเฮ็ดได้ทุกสิ่งพระเจ้าเป็นพ้าปัญญาของเฮาพมพีจึงบอกว่าให้คนที่ขาดปัญญาเนะี่ยแสวงอธิษฐานขอปัญญาจากพระเจ้าคนที่อ่อนแอขอกำลังจากพระเจ้าข้าพระเจ้า ข้าพเจ้ายอมหำจริงๆเมื่อข้าพเจ้ายังบูเสือพระเจ้าข้าพเจ้าเป็นคนอ่อนแอแท้แต่เบิ่งภทายนอกเข้มแข็งเป็นคนขี้เก๊กเขาเอิญมาวางมาดเก๊กขันเห็นคนนี่ก็อวดว่าตัวเองสละลดคนขี้เก็กเขาเอิว่าขี้เก๊กวางมาดขันเห็นคนนี่กับโอ้นักเลงโตนะน,นี่สแสดงเป็นนักเลงโตแต่ว่าโตน้อย เขาถึกตำลาเลยคนเตี้ยเวเบาหองคนหัวหยองเบาใหญ่คนขี่ให้ปวดหูรวยแบบอาจารย์นุ่นพจน์เลยนั่ะถึกเป๊ะเลยตำลาถึกตำลาพี่น้องพระคัมพีสอนอย่างเฮาพระพีบอกว่าเฮาในฐานะคนที่ยำเก่งพระเจ้าน่ะพงเท่านั้นเป็นคำตอบของเขาพงเท่านั้นเป็นกำลังของเขาพงเท่านั้นเป็นพาสติปัญญาของเฮา พราะว่าพัมพีบอกว่าพัมพีสอนเขาบอกว่าเนี่ยพระเจ้าถ้าเฮาหู้พระเจ้า,า,าหูาห้แนวทางของพงเข้าใจแนวทางของพงเขาจึงสี่หู้ว่าบนแผ่นดินโลกนี่เนี่ยการทรงจัดเตรียมให้มีความยุติธรรมความหักสันติสุขหรือความเสมอภาพเนี่ยผู้เดียวที่ประทานให้แผ่นดินโลกมีคือคือไผคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเฮาผู้ที่เฮายำเก่ง มนุษย์ต้นทึ้นของมนุษย์เนี่ยต่ำมนุษย์เขานี่บรินนงกะสร้างอันนี้มาละอันนี้แหละความมั่นคงพวกเขาชื่อหอปาเบลได้ปะเอาละต่อไปเขาิบ่ปะไปกระจักกระจายกต่อไปสร้างบาเบลขึ้นเลยพวกเขาชื่อชื่อเหตุการณ์อยู่ในในพัมพีปะนี่แหละสร้างหอปาเบลพีอยังเขาจึงสร้างหอปาเบลพี่น้องขึ้น่านี่แหละคือความมั่นคงนี่แหละคือปัญญาของโลก เขาสิสร้างหอให้มันจูฟ้าเ่าซั่กนการประกาศเป้าหมายของการสร้างหอไปเฮเขาจะสร้างหอจูฟ้าและจะบ่เพิ่งพาพระเจ้าอีกต่อไปจะเพิ่งพาตนเองแสงสว่างเขามีทีมงานแข็งแก่นเขาสำเร็จได้จังสั้นวะข้าพเจ้าในฐานะภู้รับใช้อุโสคคำตอบเดียว เพ่ง,พร,พ,พ,รง,งพระเจ้าพราะพระเจ้าเท่านั้นเป็นคําตอบของสายสว่างพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะนาสายสว่างกล้าไปสู่ความสําเร็จตามนิมิตตามเป้าหมายตามการทรงเอื้นตามการทรงเงียกของพระเจ้าตามพระประสงค์ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ให้กิจจ์สายสว่างขอพี่น้องก้มหัวลตงตานเขาใจขานรวมกันผู้ใดมีความทอมใจเท่าไหร่ให้เฮตซนั้นวันนี้ให้เฮตซนั้นผู้ใดอยากคู่เขอาลงผู้ใดอยากห้องหาพระเจ้าของเขา ผู้ที่สอนเขาผู้ที่ให้แนวทางของเขาว่าคนที่ยำเกรงและเสื่อพระเจ้าเขาจะพึงพาพระเจ้าเขาจะเห็นว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นคำตอบของความสําเร็จของชีวิตของเขาพระเจ้าเท่านั้นเป็นความปลอดภัยของชีวิตของเขาโมเมนต์สติปัญญาของเขาโมเมนต์เหื่อแหงของเขาโมเมนต์แผนงานอันล้ำเลิศของเขาแต่ว่าแมนพระเจ้าเท่านั้นเหให้เขามีความมั่นคงมีสันติสุขมีความซึ้อสมยินดีในโลกนี้ พพระอ,องค์ทรงประทานสิ่งเหล่านี้ให้มีในแผ่นดินโลกเพราะพระอ,องค์ทรงประทานให้ความอิ่มเต็มในแผ่นโลกมีเกิดขึ้นเขาจะอธิษฐานร่วมกันพระบิดาพระเจ้าของพวกข้าพรพงค์พวกข้าพงค์อยู่ที่นี่พี่อัจ้าเป็นคอยไ้ของพระองค์ไว้วางใจในถ้อยคาของพระองค์ไว้วางใจในการที่จะเพิงพาพระองค์ทั้งนิมิตจิตทางและเป้าหมายเล่นการทรงน้ำของพระองค์ อยู่เหนือวิถีสิตของผู้ขับพงพระบิณาเจ้าพระเจ้าเป็นคําตอบสําหรับทุกสิ่งของผู้ขับพงพระเจ้าเป็นความจําเป็นที่ผู้ขับพงต้องมีโปรพระบิณาเจ้าค่ะซาวนีจึงขอมอบถอยคาของพง์ทั้งสอนตอนนี้พิจ้าไว้ในการทรงนําของพงเจ้าไว้ทีผูข้ขับพงทั้งมดทั้งมวลในคิจักใสสว่างจะจาลึกไว้ว่าบ่เมนความดีของผู้ขับพงบ่เมนความมีสติปญัญญาของพง ของพวกขัปพงจะนำพวกขัพงไปสู่ความมั่นคงและปลอดภัยจึงขอฝากพวกขัพงไว้ภายใต้พระคำของพงในพรนน้ำของพระเยซูเจา้าอาเมนเจ้าอพร้มพี่น้อง